ขอซาวบนเวทีด้วยนะครับ เสียงตะโพนปากดิ่งเท่งขึ้นสาธุการ กึกก้องกังวานไปทั่วลานประรำพิธี สิบนิ้วประนดจะรดลงพื้นธรณี พระแม่วารี ลูกทำพิธี เสียงทาย เชิญเทวัน ชั้นฟ้าลงมาสถิต ให้สำริดดังจิตมุ่งหมาย
โอ้โหมาแล้วปรบมือดังๆต้อนรับหลาน
เชิญ
เซเบนหน่อย
นาคา ใต้พระสุธาชลาลัย เชิญนารายณ์ผู้เรืองฤทธา เชิญพรหมผู้ทรงศักดิ์ เชิญทศพักษ์เจ้าลงกา เชิญแม่มา เสด็จลงมาสู่แดนกา ขอซาว ดนตรีข้างบนด้วยครับ ดวงชะตามอบให้ฟ้าลิขิต
ไอ้หนูรับรางวัลจากแม่หน่อย
กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐาน เทียนเสียงทาย นั้นจง บันดาล
จับมือแม่หน่อย
จำปางบัน อย่าพลานมากล้ำกลาย เสียงเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทร์ฉาย ยากแค้นเข็นใจ เทียนเสียงทายจงดับไป ขอบคุณมากครับ เปลวปลายเทียนหรือจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตา ไม่ถึงคราสิ้นตักษาย แสงเทียนรีปลีเปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นร้ายอยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน ขอบพระคุณช่อดอกไม้แล้วก็
มีตังค์มาด้วย
รางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
เออ
ผมวางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวผมเอากลับไป
เดี๋ยวลงดูแล
ขอบคุณมากครับ ดวงชะตา มอบให้ฟ้า ลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐาน เทียนเสียงทาย นั้นจง บันดาล กรรมปางบัน อย่าผ่านมากล้ำกลาย เสียงเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทร์ฉาย ยากแค้นเข็นใจ เทียนเสียงทายจงดับไป เปลวปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราสิ้นตักสาย แสงเทียนรีปรีเปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นร้ายอยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน ขอบคุณมากครับ ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ ขอบพระคุณมากครับ
รับรางวัลจากคุณป้าก่อน
จริงๆแล้วเนี่ย
ฮะ
อาจจะก้มไปไม่ถึงท่านนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้หยิ่งหรืออะไรนะฮะ
แล้วทำไม
มันติดพุงครับ
นี่เราตัวใหญ่หรือว่าเสื้อมันเล็กเนี่ย
เอาเสื้อมันน่าจะเล็กไปหน่อย <laughs> วันนี้ขอบพระคุณทางด้านนภัสนะครับ ก็ประสานงาน แล้วก็ขอบพระคุณคณะกรรมการวัดทุก ๆ ท่านครับ ที่ให้ผมเสเบนรุ่งสว่างได้มาร้องเพลง
นี่ เราต้องขอบคุณคนนี้
ใครเอ่ย
ที่เขาออกสตังค์ปกติแล้วก็มีน้องไลอัน
ครับ
ขอนี้ท่านนายก
บอกว่าคนเดียวน้อยไปอยากได้ลูกทุ่งจ๋าๆร้องดี
เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยพี่น้องทุกท่านปรบมือท่านนายกหน่อยครับ
ๆนายกสนชัยแดงมีครับ
ขอบพระคุณท่านนายกด้วย
ตำบลท่าสะอ้าน
นะครับ
ผู้